เข้าข่าวเลยกันมีข่าวว่าไมค์จะไปเซ็นสัญญากับ JYP ที่เกาหลีนู่น
เซ็นสัญญากับ JYP
อันนี้ไมค์ก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ JYP ก็ มันเป็นค่ายเกาหลีใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันครับผมเพราะว่า เรื่องเนี้ยคือไมค์ให้ผู้ใหญ่จัดการหมดเลย ก็คือให้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยเขาดูแลเรื่องพวกเอกสารสัญญาต่างๆนานาส่วนไมค์ก็ทำพวกแบบว่าร้องเพลงเบื้องหน้าไป
เราได้รู้บ้างไหมว่ามีติดต่อมาจากทางเกาหลีบ้างหรือเปล่า
คือจริงๆไมค์ก็ไปมีเพื่อนเป็นศิลปินเกาหลีก็ประมาณหนึ่งอยู่ครับผมนะฮะแต่ว่าติดต่อเหรอ ก็มีรู้จัก หลายบริษัทเหมือนกันแต่ว่าก็เขาก็ยังไม่ได้พูดถึงอะไรนะครับ
เป็นไปได้ไหมครับว่าคุณพ่อคุณแม่จะแบบว่ามีการไปคุยไว้ก่อนแล้ว
อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเป็นไปได้มันก็คงจะดีเหมือนกัน
ถ้าเขาติดต่อมาจริงๆอันนี้เราโอเคมากเลยใช่ไหม
ผมว่าโอเคไม่โอเคเนี่ยมันต้องดูที่ชิ้นงานว่า เขาจะเอาเราไปทำอะไรวาง position เราไว้แบบไหนอะไรเงี้ยครับผม
คิดว่าเราสามารถที่จะเซ็นสัญญากับเขาได้ไหมเหมือนนิชคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
คือ ไม่ว่าอย่าเอาไปเปรียบเทียบเลยครับเพราะว่ายังไงคนเราเนี่ยเกิดมามันไม่มีอะไรเหมือนกันอยู่แล้วแล้วก็ คือไมค์ก็ทำงานของไมค์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะตอนนี้อย่างตอนนี้ไมค์ก็ ไม่ได้รู้เรื่องพวกสัญญาอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่เพราะตอนนี้ก็ยุ่งๆเกี่ยวกับพวกเรื่องแบบทำ MV กำกับ MV แล้วก็ตัดต่อ
อืม
MV ด้วยแล้วก็ไหนจะต้อง จัดไอ้ Meet and Greet ให้แฟนคลับอีกวันที่22นี้ก็ หลายอย่างที่ต้องทำก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่
แต่พอข่าวนี้เข้าไปในกลุ่มแฟนคลับแฟนคลับบอกว่าไม่อยากให้ไม้ไปเนี่ยมันเริ่มมาจากตรงนี้เลยนะ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
เออ
เออก็จริงๆก็เห็นอยู่เหมือนกันครับผมแต่ว่าก็งงๆว่าเอ๊ะข่าวมันออกมาจากไหนอะไรเงี้ยฮะ ก็ถ้าได้มีโอกาสไปก็โอเคก็ดีแต่ว่า คือไม้เกิดที่นี่แล้วไม้ก็เติบโตที่นี่แล้วก็ทำงานแล้วก็เข้าวงการที่นี่ยังไงไม้ก็ไม่ทิ้งประเทศไทยครับผม
แฟนๆเขาเสียใจ <laughs> ไม่อยากให้ไปเลยอันนี้เราจะบอกแฟนๆว่ายังไง
อย่าได้เสียใจเลยครับเพราะอย่างที่ไม้บอกฮะก็ ไม่ทิ้งเมืองไทยแน่นอนครับผมแล้วก็ ก็ปีหน้าคาดว่าอาจจะมีละครอีกสักเรื่องหนึ่งด้วยก็ไม่แน่ใจอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่คุยกันแต่ไม้แค่
อืม
ได้ยินลอยๆเฉยๆครับผม
แต่จริงๆแล้วตัวไม้ตั้งเป้าไว้ถึง go inter ยังไงบ้างครับ
คือจริงๆไม้เป็นคนชอบเรื่องของการทำหนังตัดต่อหนังอะไรพวกนี้ฮะก็จะชอบดูหนังพวกหนังฮอลลีวูดหรือหนังต่างประเทศอะไรเงี้ยก็อยากจะไป ลองแสดงดูสักเรื่องหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะฝึก ตัวเองให้แข็งแรงก่อนในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะ เรื่องร้องเพลงไม่ว่าจะเรื่องของการเต้น
ครับ
performance การพูดแล้วก็บุคลิกแล้วก็ การแสดงเป็นสำคัญครับผม
ตอนนี้เริ่มลงมือทำตรงไหนบ้างหรือยังเริ่มต้น
คือตอนนี้เริ่มลงมือกำกับ MV ครับผมอันนี้เป็น step แรกกำกับ MV แล้วก็ ตัดต่อเองแล้วก็ คือดูแลทุกอย่างนะก็มีเรื่องของ costume design ด้วยก็ เรื่องเข้าเรื่องของแฟชั่นไปด้วยครับผมฮะ
แล้วเริ่มมีแววมาบ้างหรือยังคะจากฮอลลีวูดที่แบบเราอยากเล่นอยากจะไป
ฮอลลีวูดนะครับยังครับผมแต่ว่าหนังต่างประเทศนะฮะก็ไม่แน่เหมือนกันอันนี้ครับ
แสดงว่ามีติดต่อมาบ้าง
มีติดต่อมาบ้างเหรอ
ก็คือ คือจริงๆเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครแต่ว่าพอเราไปนั่งคุยกับไนท์กับเขาตามงานอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยแบบว่าอ้าวเป็นคนทำหนังนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
บังเอิญเจอ
ก็บางทีก็ไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนบางทีก็ไปแบบว่า ไปอะไรงานที่มันไม่ใช่งานอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วแบบคือด้วยความที่ไมค์ approach คนแล้วคุยง่ายอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่า คือก็เหมือนกับได้ connection มาครับผม
ค่ะ
เขาก็ชวนกัน
เป็นของค่ายอะไรยังไงบ้างครับ
ไม่รู้ครับ detail พวกนี้ผมไม่รู้จริงๆฮะแต่ว่าก็คุยไปครับผมฮะ
ยังไม่รู้ แสดงว่าเขามีเริ่มชวนมีพูดคุยกันแล้วค่อนข้างถาม
คือแค่พูดคุยลอยๆแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นโปรเจกต์ครับผม
ประเทศอะไรคะที่คุยคุยมาบ้าง
อันนี้ยังไม่แน่ใจครับ แต่จริงๆไหมมองตลาดจีนเอาไว้ด้วยเพราะว่าตลาดจีนใหญ่ก็อยากจะไปประเทศจีนแล้วก็ตอนนี้ก็ พยายามฝึกพูดจีนอยู่ก็นับ1 ถึง 10ได้แล้ว一二三四五六七八九十อะไรเงี้ยก็แบบ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
มีแฟนจีนบ้างหรือยังคะเรา
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็หมายถึงแฟนหรือแฟน
แฟนแฟน
แฟนคลับ
คลับครับ
คลับแฟนคลับ
<laughs> ก็มีแฟนคลับบ้างครับผมฮะที่ประเทศจีนนะผม
เขารู้จักเราได้ไงจากตอนนั้นที่เราเคยไปญี่ปุ่นอย่างเดียว
ตอน เล่นละครนะผมตอนเล่นละครแล้วก็ตอนไปญี่ปุ่นตอนนั้นด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้พยายามเรียนญี่ปุ่นจีนเกาหลีไทยแล้วก็จะเรียนอังกฤษเพิ่มด้วยครับผม
อืมเรียนหมดเลยว่าอย่างนั้น
อ่า
อืมแล้วสำหรับสัญญากับค่ายเพลงเก่าอันนี้เราจะหมดปีนี้
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับอย่างที่บอกผมไม่รู้เรื่องรายละเอียดสัญญาใดๆทั้งสิ้นครับผม
อืม
ต้องให้คุณพ่อเป็นคนอย่าเรียกคุณพ่อมาสัมภาษณ์
<laughs> ให้พ่อดูแลทั้งหมด
ครับ
ตอนนี้มันหันมาลุยงานละครค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ตอนนี้ผมหันมาลุยเรื่องพวกแบบเกี่ยวกับพวกหนังการแสดงหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าครับก็อย่างที่เห็นก็ ล่าสุดกำกับแล้วก็ตัดต่อแสดงก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในโทนนี้ในโหมดนี้หมดเลยฮะก็จะแสดงละคร ก็ส่วนใหญ่
ตอนนี้แฟนละครอินจัดยกให้เป็นของขวัญกับมากกี้แซงหน้าบอยปกรณ์ไปแล้วใช่ไหม
ตลกดีครับก็น่ารักดีครับผมนะฮะเพราะว่า เวลาคือจริงๆเนี่ยตอนเล่นเนี่ยมันก็ ไม่ได้รู้สึกแบบว่าอย่างที่เขาเรียกว่าจิ้นหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า พอได้ไปเห็นแบบในเว็บพันทิปหรือเว็บแฟนคลับอะไรเงี้ยเขาเขียนกันแล้วก็โพสต์รูปนู่นนี่แล้วเอามาตัดต่อเอามาลง YouTube แล้วใส่เพลงอะไรเงี้ยไหมว่า มันเป็นอะไรที่น่ารักดีแล้วไมค์ชอบเข้าไปดูแล้วก็แบบ ก็นั่งยิ้มอยู่หน้าคอมคนเดียวอะไรเงี้ย
แสดงว่าตัวเองเป็นคนที่เช็ค
สนุกดี
feedback ของตัวเองบ่อยเหมือนกันนะครับในเว็บในอะไร
ใช่ครับผมมันติดเป็นนิสัยคือกลับบ้านแล้วไม่ต้องเข้าเว็บไซต์พวกนี้ตลอดเพื่อเช็คนู่นนั่นนี่แล้วก็คอยอัปเดตให้แฟนๆได้รู้ว่าวันนี้เราทำอะไรหรือว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ